สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ 22 2564 ครับ วันนี้ก็มี กันทั้งหมด 3 คู่นะครับ ก็เป็นโปรแกรมพรีเมียร์ลีก 1 คู่ครับ แล้วก็เป็นซีเรียอาอิตาลี 2 คู่นะครับ คู่แรกก็จะเป็นเลสเตอร์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชครับ คู่ที่ 2 ก็เป็นโรม่าครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตาครับ คู่ที่ 3 ก็เป็นนาโปลีครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอนะครับ ก่อนจะไปฟังพรีวิวฟุตบอลครับ ก็ฝากกลุ่ม VIP ด้วยนะครับ ก็เป็นบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งครับ ก็มีทีเด็ด VIP ครับ แจกให้ทุกวันครับภายในกลุ่มครับสำหรับท่านที่สนใจก็แอดไลน์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับที่สำคัญครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของพวกเราด้วยครับ วันนี้ก็ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ ครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับก็เป็นโปรแกรมของพรีเมียร์ลีกครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับคู่นี้ก็เตะกันเวลาตี 2ครับที่สนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมครับสำหรับ เลสเตอร์ครับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับสำหรับเวสต์บรอมครับอยู่อันดับที่ 19 ของตารางคะแนนนะครับ นัดล่าสุดครับก็เป็นฝ่ายเวสต์บรอมครับที่พ่ายให้กับเลสเตอร์มา3-0ครับสถิติที่พบกันนะครับมาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดครับสำหรับเลสเตอร์ครับก็ ชนะ 3 ครับแพ้ 2 ครับสำหรับเวสต์บรอมครับก็ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะฮะ เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับสำหรับเลสเตอร์ครับ กุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับที่เพิ่งเอาชนะเซาแธมป์ตันมาในศึก FA ครับมาด้วยสกอร์1-0ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก่อนลงสนามครับก็ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเข้ามาครับนอกจากเฮลวี่บาร์ครับแล้วก็มีเจมส์เจสตินครับ2แกนหลักครับที่ยัง อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวอยู่นะครับก็วันนี้ครับน่าว่าคาดว่าน่าจะมาระบบแผน 3-4-1-2 ครับก็โดยมีเจมี่วาร์ดี้แล้วก็มีเอียนเนียนาโชครับที่ผนึกกำลังเป็นศูนย์หน้าราตะข่ายนะครับ สำหรับเวสต์บรอมครับกุนซือแซมอาราไดครับ นัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตันมาด้วยสกอร์3-0ครับทำให้2เกมหลังสุดครับทำให้ชนะรวดครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก็ไม่มีรายงานนักเตะหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับก็มี บาราสดัสอินาโรวิชนะครับที่ในรอบวัย37ปีครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ วันนี้บิ๊กแซมครับจัดตัวครับก็มาในระบบ 4-4-1-1 ครับก็โดยมี MY ดีไอเย่ครับยืนหน้าล่าสกอร์ครับแล้วก็มีมาทาอุสเปเรล่าครับรับจ็อบยืนหน้าต่ำครับคอยสนับสนุนนะครับ ครับวันนี้มีโอกาสสูงครับที่เวสต์บรอมวิชจะไม่แพ้ออกไปครับเพราะว่าเป้าหมายของบิ๊กแซมก็คือการกลับมาครับแล้วก็ รอดตกชั้นนะครับเพื่อ นัดนี้ครับฟอร์มเวสต์บรอมครับกำลังดีครับก็คาดว่าน่าจะมาบุกแบ่งแต้ม กับทีมเลสเตอร์ได้ครับก็คาดว่าน่าจะเสมอ1-1ครับสำหรับคู่นี้นะครับ ครับเรามาต่อกันคู่ที่2ครับก็เป็นโปรแกรมของเซเรียเอนะฮะก็ โรม่าครับเปิดบ้านพบกับอตาลันตานะครับ สำหรับโรม่าครับอยู่อันดับที่7ของตารางคะแนนครับส่วนอตาลันตาครับอยู่อันดับที่3ของตารางคะแนนครับคู่นี้ก็เตะกันเวลา 23:30 น.ครับที่สนามซานติโอโอลิมปิโกนะฮะ ที่พบกันล่าสุดก็เป็นฝ่ายอตาลันตาครับที่ชนะโรม่ามาด้วยสกอร์4-1ครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของโรม่าครับชนะ2เสมอ2แพ้1นะฮะสำหรับอตาลันตาครับชนะ4ครับแพ้1นะครับเรามาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมครับ เจ้าบ้านโรม่าครับเกมล่าสุดครับบุกไปพ่ายให้กับโตริโนมานะครับด้วยสกอร์1-3ครับ ทำให้5เกมหลังสุดครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับด้านความพร้อมของขุมกำลังในวันนี้ครับพวกเขาก็จะขาดกองกลางอย่าง อามาดูเวียร่าครับที่ติดโทษแบนครับหมดสิทธิ์ลงสนามในวันนี้ครับ สำหรับอตาลันตานะครับก็ เก็บชัยมาได้5เกมติดนะครับโดยล่าสุดก็พวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสไปด้วยสกอร์1-0ครับด้านความพร้อมในเกมนี้ครับก็มี ฮานาเตบัวครับแค่รายเดียวครับที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ครับสำหรับวันนี้นะครับ เจ้าบ้านครับหมาป่ากรุงโรมก็ฟอร์มย่ำแย่ครับอย่างหนักครับช่วงหลังครับก็ผลงานแผ่วลงไปเยอะเลยนะครับประจวบกับอตาลันตาครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่ครับชนะรวดมาเลยครับวันนี้ก็คาดว่าอตาลันตาจะมา บุกอัดคารังนะฮะก็คาดว่าอตาลันตาจะชนะไปด้วยสกอร์2-0ครับสำหรับคู่นี้ครับ ครับเรามาถึงคู่สุดท้ายครับนาโปลีครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลาซิโอนะครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา 01:45 น.ครับที่สนามดิเอโก อามาโดมาราโดน่านะฮะก็ สำหรับ นาโปลีครับอยู่อันดับที่5ของตารางคะแนนครับลาซิโออยู่อันดับที่6ครับก็อันดับไล่เลี่ยกันเลยนะครับสำหรับนัดล่าสุดครับที่เจอกันก็เป็นลาซิโอครับที่ชนะนาโปลีไปด้วยสกอร์2-0นะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับสำหรับนาโปลีครับชนะ3แพ้1เสมอ1ครับสำหรับลาซิโอนะครับชนะ4ครับ แพ้1นะฮะก็ เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านกันก่อนเลยครับก็เกมล่าสุดก็เปิดบ้านยันเสมอจ่าฝูงอินเตอร์มิลานมาด้วยสกอร์1-1ครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วย อาการบาดเจ็บของเดียโก้โตเม่ครับกองกลางตัวเก่งนะครับ ที่ มีอาการบาดเจ็บนะฮะ ส่วนทางด้านของลาซิโอครับฟอร์มกำลังร้อนแรงครับเก็บชัยชนะมาได้4เกมติดครับส่วนความพร้อมในวันนี้ก็จะมีแข้งบาดเจ็บก็มีรุยฟิลิเป้แล้วก็มีดานิโล กาลติครับที่2รายเท่านั้นครับที่มีการบาดเจ็บครับ เจ้าบ้านนาโปลีครับผลงานล่าสุดครับก็ทำยอดเยี่ยมครับก็เสมอกับจ่าฝูงอินเตอร์มิลานได้ไป1-1ครับทำให้5เกมหลังสุดครับพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเองครับ ส่วนลาซิโอครับฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับ ก็ชนะ มาได้ถึง 4 เกมรวดเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็น่าจะมา บุกอัดนาโปลีคาลังได้อย่างแน่นอนครับ ก็คาดว่าลาซิโอจะชนะไปด้วยสกอร์1-0ครับสำหรับคู่นี้ครับ